ว่าหลายคนคงไม่ได้ระวังต้นกล้วยละค่ะ ว่ามันจะเป็นอันตรายกับคนได้เหมือนกันไปดูนะคะ
ทำไมอ่ะ อืม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งค่ะว่ามีเหตุเกิดขึ้นในสวนค่ะ ก็รีบไปเลยนะคะ บอกบอกแล้วชาวบ้านบอกแล้วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยที่เกิดเหตุ เลี้ยวเข้าไปก็เดินเข้าไปปรากฏว่าไปเจอนี่ค่ะคุณผู้ชมคะ
เอ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ต้นกล้วยขนาดใหญ่หนึ่งคนโอบมันหักทับคนค่ะทับนายเบียนทองอุ้มอายุห้าสิบปีนะคะ เป็นชาวบ้านตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีในสภาพที่โอ้โหนอนอยู่กับพื้น
อืม
แล้วก็มีต้นกล้วยใหญ่หนึ่งคนโอบเนี่ยนะคะ
ต้นกล้วยก็ไม่ได้ทับนั่นน่ะ
ทับลงมา ดูเหมือนไม่ได้ทับแต่ก็คืออย่างนี้แกเนี่ยไปรับพลาดไปรับต้นกล้วยพลาด
ใช่
แล้วมัน มันทับแล้วแกโดน
คือไปช่วยกันตัดต้นกล้วย
เจ้าของบ้านเนี่ยช่วยเจ้าของบ้านเนี่ยเรียกแกมาเออเป็นคนตัดเรียกแกมาว่ามาช่วยหน่อยเพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วดูเครือมันนะดูเครือมันใหญ่บ้างอ้าวคุณเบียนให้นายเบียนเนี่ยเป็นคนรับแล้วเจ้าของบ้านก็ตัดมันก็ล้มคือกะผิดอ่ะกะกะพื้นที่ผิดไปหน่อยปรากฏว่าโอ้โหมันทับกระดูกต้นคอแล้วก็ช่วงหัวไหล่เคลื่อนเลยอ่ะ
เป็นคนตัด เอ่อมาช่วยกัน อ่า โอ้ยต้นกล้วยขยายขนาดนี้จะไปรับทำไมอ่ะ
รับคนเดียวอ่ะก็กลัวกล้วยมันจะเสียหายเนาะ
ช้ำอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออจะมันผิดผิดที่ไปนิดนึงเพราะว่าจะรับเครือกล้วยไงโดนต้นกล้วยทับเลยเอ
โอ้ย
อ ไม่สามารถขยับตัวได้ชาวบ้านก็ไม่กล้าที่จะขยับก็ต้องตามกู้ภัยอะค่ะเอาเปลมานะคะเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปนะคะ
อืม
คือชาวบ้านไม่กล้าเคลื่อนเองกลัวผิดวิธีแล้วเดี๋ยวพิกงพิการขึ้นมานะคะ
ครับ
เออเจ้าของบ้านน่ะเล่าให้ฟังนะคะคุณสิทธิพล ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเด็กกำลังจะตัดกล้วยน้ำว้าก็วานให้นาเบียนเพื่อนบ้านที่สนิทกันเนี่ยมาช่วยหน่อย
อืม ครับ
ไอ้ไอ้ต้นกล้วยต้นนี้มันก็เป็นสายพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิม
ต้นใหญ่มากอ่ะ
ลำต้นสูงมาก นะ
โอ้
แล้วเฉพาะเครือกล้วยเนี่ยนะสามสิบหวีเป็นอย่างน้อยอ่ะ
สามสิบหวี
น้ำหนักก็น่าจะแปดสิบกิโลกรัมเฉพาะเครือแล้วนะอันนี้ไม่รวมต้นนะคะ
โอ้ เออ
เออนั่นแหละค่ะแล้วก็ให้คุณเบียนเนี่ยรอรับเอาส่วนปลายๆมาเลยนะ
อ๋อ
แกก็อ้าอ้าเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วเท่านั้นแหละค่ะคลืนลงมาเลยนะคะทับแก
คงจะรับพลาดจริงๆนั่นแหละ
กระแทกไหล่กระแทกคออื
โอ้แต่น่ากลัวเนาะ คือกลัวว่าเครือกล้วยจะช้ำจะอะไรอย่างนี้ละมั้ง
ม ใช่ก็ให้มาช่วยรับ
แต่เราก็เคยผมก็เคยรับนะเวลาตัดต้นกล้วยเราไม่เคยคิดว่าต้นกล้วยเนี่ยจะถึงขั้นมาทับเราได้อาจจะจังหวะมันแบบ แหมพอดีพอดีมาโดนตรงคอตรงหัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนาะ อืมอ่าฟังเจ้าของบ้านดูนะคะ
โอ้
ที่ผมตัดกล้วยพอดีแกอยู่ฝั่งนี้ แกก็หลบหลบไม่ทันแล้วก็ลงพอดีลงที่ด้านหลังเลย
อ๋อคือเราตัดกล้วยด้วยกัน
ไม่ใช่ตัดกล้วยด้วยกันครับ
อืมแต่ว่าเหียกำลังตัดแล้วเขามาอยู่อีกฝั่งนึง
ครับก็อยู่อีกฝั่งหนึงก็จะรับไงรับกอกล้วยไง
อ๋อกล้วยมันเครือใหญ่ด้วย
กล้วยเครือใหญ่เลยมันก็หลบไม่ทันแล้วก็พอดีโดนหลัง
อืม อืม
โอ
อ่านี่แหละค่ะก็บาดเจ็บนะคะล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังต้องมีแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
้ โอ้ โอ้ ครับ